ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ได้มีการขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาบุคลากรให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีคุณภาพ รวมทั้งเสริมสร้างบุคลากรให้เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งนี้ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต เพื่อให้บุคลากรใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริม พัฒนา และขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น โดยร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับคุณธรรม 5 ประการได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู โดยได้ร่วมกันลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่า80%โดยประเด็นหลักปัญหาที่อยากแก้ คือการพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ที่แออัด และขาดสุขลักษณะในเรือนจำ มาตรฐานการปฏิบัติงานด้านต่างๆ การประหยัดพลังงาน การกระทำผิดซ้ำหลังพ้นโทษของผู้ต้องขัง และการสร้างจิตสำนึกที่ดี และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ได้จัดทำแผนโครงการและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมใน 4 ด้าน คือ ด้านบุคลากร ด้านการบริหารจัดการ ด้านการส่งเสริมความร่วมมือกับเครือข่าย และด้านสภาพแวดล้อม รวมทั้งหมด 16 กิจกรรม และได้ทำการพัฒนาทบทวน ปรับปรุงแผนปฏิบัติการ เมื่อมีการประกาศนโยบายใหม่เกิดขึ้น เพื่อสร้างคลังความดี สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ เช่น การจัดกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม 1 เขต 1 ศูนย์ราชทัณฑ์ช่วยเหลือสังคม กิจกรรมผูกปิ่นโตคน to be การทำบุญตักบาตร การจัดการกิจกรรมสวดมนต์ เจริญสมาธิ ภายใต้โครงการพุทธนวัตกรรมธรรมนาวาวัง เพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ รวมถึงการจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากหน่วยงานภายนอก ให้เข้ามาศึกษาดูงานภายในทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ บุคลากรทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้จากผลการประเมินบุคลากรภายในองค์กร พบว่าในการขับเคลื่อนดำเนินตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม ส่งผลให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามแผนปฏิบัติการที่ดีขึ้น ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ได้มีการยกย่องเชิดชูบุคลากรที่มีคุณภาพ หรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างเชิงประจักษ์ รวมจนถึงได้มีการยกย่องเชิดชูหน่วยงานภายในองค์กรแต่ละส่วน ฝ่าย ที่มีคุณธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดี และได้มีการประชาสัมพันธ์ การประกาศยกย่องผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆ ทุกช่องทาง เพื่อประชาสัมพันธ์ การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของหน่วยงาน ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ภายใต้ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร ตามแนวคิด เชียงใหม่ไปด้วยกัน ร่วมสร้างสังคม คุณธรรมอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ